อาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกระลอนมานมัสการหลวงพ่อหายครับอาจารย์มีสองคนผเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอ,อาจารย์ คือแฟนเขาอ่ะป่วยเข้าห้องไอซีูเตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระาศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอาน,นิสงส์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระาศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญอันนั้น,น,นจะได้เกิดขึ้นกับเราอุย แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าอาจารย์ก็บอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเคคุยพระอาจารย์ผมคนลุกอ่าแล้ว<ล>เขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกก็อ่านโโมทนาให้บุญกุศลน,น,นั้นนะช่วยนําให้ปลอดจอะได้แล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซียูก็ ปรากฏว่ามันหายยังกะเปิดทิ้งเลยุยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะหุยอาจารย์ผมคนรู้จริงจด้วยคืออยู่ดีก็คือให้ให้เขาถวายพะให้กับวัดและอยู่ดีคือกําลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายกทียเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ ในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายตอนแรกคือยังไม่มียังไม่มีชื่อยัง่อก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขานิเทศมาวัดครับผก็เลยถามอาจารย์ทําไมชื่อหลวงพ่อหายแปลกดีก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม,ม่มีทางเลือกอหรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุิเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระร่าง,างกายเนี่ยจะปลอดภยอัยจะไม่มีโครคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญ,ญาตอธิษฐานก่อนครับ